นี่คือความแตกต่างของไมคอร์ไรซ่าและก็จุลินทรีย์เพิ่มธาตุอาหารในดินค่ะ อันไหนทำงานยังไงและเหมาะกับต้นไม้แบบไหน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ จุลินทรีย์เพิ่มธาตุอาหารในดินเป็นแบคทีเรียที่อยู่ตามรอบๆราก อยู่แค่รอบๆรากเท่านั้นไม่ได้ยื่นส่วนใดส่วนหนึ่งไปอยู่ในรากไม้นะคะ สามารถตรึงไนโตรเจนได้เช่นอะโซสไปริลัมอะซิโตแบคเตอร์พวกนี้ตรึงไนโตรเจนค่ะทำงานร่วมกันกับซูโดโมแนสแล้วก็บาซิลัสช่วยละลายฟอสเฟตโพแทสเซียมรวมทั้งธาตุอาหารอื่นๆที่ละลายน้ำได้ยากแล้วก็ชอบตกตะกอนด้วยค่ะทำให้รากไม้เอาไปใช้งานได้ง่ายขึ้นหมดปัญหาปุ๋ยตกค้างในดิน แถมช่วยสร้างฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นไม้ทำให้ต้นไม้แตกกอแตกยอดได้ดี แถมสารต่างๆที่จุลินทรีย์พวกนี้สร้างออกมาก็จะช่วยป้องกันโรคกระตุ้นทำให้เกิดภูมิคุ้มกันด้วยตัวเองค่ะ ใช้ได้กับพืชหลากหลายทั้งพืชสวนพืชไร่ที่สำคัญโตเร็วแล้วก็ขยายได้ง่าย ใช้เวลาขยายได้ไม่ถึงอาทิตย์ก็ขยายได้หลายร้อยเท่าตัวเลยละค่ะ ถ้าเทียบกับไมคอร์ไรซ่าแล้วใช้เวลาเกือบ 2 เดือน ส่วนไมคอร์ไรซ่าเขาจะเป็นเชื้อราที่อยู่รวมกันกับรากพืชเลย ใช้เส้นใยแหย่เข้าไประหว่างรากพืชกลายเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของรากพืชไปเลยค่ะ บางคนก็เรียกว่าเชื้อราชนิดนี้ต่อแขนต่อขาให้กับรากไม้ทำให้รากใหญ่ยาวยิ่งกว่าเดิม พื้นที่ดูดซึมธาตุอาหารก็เลยเยอะขึ้น ช่วงฤดูร้อนต้นไม้ก็จะไม่เครียดทำให้ต้นไม้ทนแล้งทนร้อนได้ดี ยับยั้งโรคทางดินด้วยการเจริญเติบโตแข่งกับเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียชนิดอื่นห่อหุ้มรอบๆรากต้นไม้ทำให้เชื้อตัวอื่นเนี่ยเข้าสู่รากได้ยากขึ้น อยู่กับพืชได้เกือบทุกชนิด แต่พืชที่ได้ประโยชน์มากที่สุดนั่นคือพวกข้าวโพดอ้อย ข้าวแล้วก็พืชที่มีรากฝอยเยอะๆวิธีการเพาะเลี้ยงแล้วก็ขยายใช้เวลานานมากเกือบ2 เดือน แต่ยังไงแล้ว 2 ตัวนี้ก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ แล้วก็เป็นประโยชน์กับต้นไม้ทั้งคู่ค่ะ การมีจุลินทรีย์ในดินที่หลากหลายก็ยังดีกว่ามีแค่ตัว 2 ตัวนะคะ